โอเคสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยผมตอนนี้ก็อยู่กับพี่ฟายมาแล้วนะครับผมนะอันนี้พามาดูรถนะพามาดูรถหลังจากที่แบบไม่ได้ไม่ได้โพสไม่ได้อะไรมาด้วยเนาะเพราะว่าเพจนะมีปัญหาพอมีปัญหาแล้วทำอะไรไม่ได้พอทำอะไรก็ได้ก็เลยยังไม่ได้โพสต์วันนี้ก็พามาดูว่ามีรถอะไรบ้างแล้วก็ส่วนมากทุกคนก็ถามมาก็มีถามหลายรุ่นหลายหลายตัวอยู่เนาะบางทีเราไม่มีเข้ามาด้วยเนาะบางทีก็หาหายากก็เลยอาจจะมีตอนนี้ก็อาจจะเป็นเรียบร้อยสิบไอแล้วก็โซนิกแล้วก็อ่าอะไรแบบร้อยยี่สิบห้าใช่ไหมร้อยยี่สิบห้านี่ถามมาเยอะนะแต่ว่ามันมีหลายตัวไม่รู้จะเอาตัวไหนมาขายดีเนาะมีคนถามเข้ามาเยอะมากเลยนะมาเรามาดูทีละคันก่อนมาพาเดินดูก่อนรถน้อยๆรถแต่ละคันนะผมนะดูตามสภาพเดี๋ยวตามราคาก็คือราคาที่ก็คือตามโพสเลยเนาะราคาตามโพสนี่คือไม่รวมส่งนะอันนี้คือราคารับเองนะเป็นราคาที่รับลูกค้ารับเองก็จะอยู่ประมาณนี้นะหรืออยากจะมารับที่ร้านก็มาได้เนาะอยู่ที่ร้านกลางใจครับผมเนี่ยติดกับบขสอยากจะมารับที่นี่ก็มาได้ที่นี่ก็ซื้อได้เนาะผมสามารถมาซื้อได้ครับพาเดินดูทีละคันเลยก่อนเลยนะอันนี้ก็เดี๋ยวจะทำเขาเรียกอะไรแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
run-in โพสเนาะ
ใช่ค่ะ
run-in โพสให้ใหม่เลยเพราะว่ายังไงล่ะ โพสไม่ได้ตอบไม่ได้นะเป็นสามสี่วันแล้วมาเพิ่งจะกลับมาได้วันนี้นะเดี๋ยวจะพยายามทำนะ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยตอบลูกค้านะตอบลูกค้ามาพาเดินดูทีละคันไปเลยนะอันนี้ก็เป็นเว็บร้อยสิบนะผมอาจจะไม่ได้สตาร์ทให้ฟังด้วยนะ พาเดินดูส่วนมากนะลูกค้าก็ถามหาเวฟร้อยสิบไอนี่เยอะมากเนาะตอบแทบไม่บันได้ไหมบางคันนี่ไม่มีถึงรถจะขายเลยพอรถหมดนี่ถามเยอะมากนะเออตอนนี้ก็รถเต็มที่แล้วอยากจะเลือกเอาก็อะไรอันนี้ก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
แอล อี ดี
คันนี้ แอล อี ดี มีมาหนึ่งคันค่ะ
แอล อี ดี หนึ่งคันนะนี่นะแต่ว่า น้ำมันหมดที่เขาบอกว่าน้ำมันหมดเนาะเลยไม่ได้สตาร์ทให้ฟังนะแต่ถ้าไม่หมดก็จะสตาร์ทให้ฟังอยู่ก็ไม่ท่อเดิมก็เงียบๆแหละครับผมเนี่ย มี แอล อี ดี ก็มีหลายคนอยากจะถามหานะผมหารถให้ใช้งานนะผมนะขับเล่นขับ สนุกขับอะไรก็แล้วแต่ลูกค้านะลูกค้าซื้อไปแล้วเนาะเอออยากจะขับยังไงก็ได้อยากจะยกล้ออยากจะถอดล้อขับหรือไม่ใส่ล้อก็ได้หรือไม่ใส่อะไรก็ได้นะไม่ใส่อะไรก็ได้นะแล้วแต่ลูกค้าเลยนะซื้อไปแล้วอยากขับยังไงก็ขับนะ ก็จะมีโซนิกด้วยนะผมโซนิกสองคันมีสองคันนะครับ มีสองคันนะผมนะเนี่ยก็จะมีโซนิกด้วยก็จะมีรุ่นอื่นๆเข้ามาด้วยนะผมไม่ใช่จะเป็นแค่รุ่นนี้แล้วก็ตามอัปเดตเนาะตามอัปเดตตามโพสต์บางทีอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปทุกคัน เนาะบอกเลยไม่ได้ถ่ายรีวิวทุกคันนะอาจจะเป็นถ่ายแค่เฉพาะคันหรือเป็นเป็นเฉพาะเออเป็นเฉพาะคันนั่นแหละบางทีก็มาเร็วไปเร็วเนาะ
ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้เห็นด้วยไปแล้วพี่แกขายไปแล้วเรียบร้อยเลยนะผมนะก็พยายามอยากจะทำคลิปอยากจะมาถ่ายคลิปให้เกือบทุกคันอยู่แต่ว่าบางทีมัน มันทำไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
ทีก็จะทำแบบอย่างอื่นด้วยนะครับผมนะบางคนก็มีงานมีการมีธุระทำนะผมก็อาจจะไม่ได้มาถ่ายคลิป เพราะส่วนมากก็ไม่มีตากล้องเพราะว่าตากล้องนี่ไม่ค่อยว่างเลยนะแต่ละคนเนี่ย มาเดินดูนะครับผมนะ เผื่อใครชอบคันไหนสนใจคันไหนนะครับผมนะก็สามารถ ทักแฟนเพจได้หรือจะสามารถเข้ามาดูที่ร้านได้เลยนะครับผมนะติดกับบขสนะครับผมนะร้านอยู่ที่นี่นะสามารถเข้ามาได้นะ เข้ามาดูได้ที่ร้านนะครับผมนะก็ ราคาจะตามโพสเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ราคาตามโพสนี่คือเป็นราคาที่ลูกค้ารับเองเนาะรับเองหรือมารับที่ร้านไม่รวมส่งเนาะ แต่ถ้าราคาส่งก็จะมีแบบกับบริษัทขนส่งนะครับผมนะเพราะว่าผมก็ไม่ทราบบางทีลูกค้าอยู่จังหวัดไหนค่าส่งแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะบางคนอาจจะถูกบางคนอาจจะแพงเนาะอยู่ที่ระยะทางใกล้ไกลนะครับผมนะวันนี้ก็พามาดูอาจจะไม่ได้สตาร์ททุกคันนะแต่วันนี้จะพยายามถ่ายรูปแล้วก็เดี๋ยวจะ run-in เนาะ
ใช่วันนี้จะรันโพสให้ใหม่หมดเลยค่ะ
run-in ใหม่หมดเลยเพราะว่า คือมันตอบไม่ได้จริงๆเราเห็นแต่เราอยากตอบแต่มันตอบไม่ได้นะวันนี้เราจะพยายามอัปเดตคันที่มีเนาะมีคันไหนบ้างมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะอัปเดตใส่ราคาให้ดูนะเผื่อมีคนสนใจอยากจะได้รถไปใช้งานเนาะวันนี้ก็พามาดูนะผมนะบางทีก็อ่าเขาเรียกอะไรบางทีดึกๆดึกๆก็ไม่ต้องโทรมาก็ได้นะครับเวลานอนตีสองตีสามนี่ไม่ต้องโทรมานะครับผมนะถ้าจะโทรคุยธุระหรือปรึกษาอยากสอบถามก็คุยเป็นตอนเช้าเนาะตอนเช้าตอนเที่ยงตอนกลางวันได้แต่ตีสองตีสามไม่เอานะครับผมนะ
ค่ะ ใช่ <laughs>
<laughs> ไม่เอานะจะโทรมาดึกๆนะผมไม่รับนะก็ พยายามทำอยากจะถ่ายคลิปให้ทุกคนดูบางคนเขาบอกพี่ทำไมพี่ไม่เห็นรีวิวคันนี้เลยพี่ไม่เห็นรีวิวคันนี้บางทีไม่ได้ไปด้วยเนาะบางทีไม่ได้อยู่กับรถอย่างนี้บางทีมาเร็วไปเร็วด้วยเนาะ นี่แหละครับผมทำไมพี่ถึงไม่ได้รีวิวทุกคันก็ประมาณนี้แหละครับผมนะบางคันก็อยากจะไม่ได้รีวิวด้วยซ้ำเลยเนาะมาสำหรับวันนี้ก็พามาดูเล็กน้อยนะเดี๋ยวจะไป run-in ให้ดูนะว่ามีคันไหนเข้ามา
ใช่ เราจะรันโพสให้ว่าเหลือคันไหนบ้างนะคะ
ใช่เดี๋ยวจะ run ใหม่เลยเพราะว่าระบบเพิ่งใช้ได้ประมาณเมื่อเช้านี่แหละครับผมเพิ่งตอบลูกค้าได้เพิ่งขายรถเพิ่งอะไรเนาะก็เมื่อเช้านี้เองนะครับผมนะเดี๋ยวจะ run-in โพสให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะว่ามีคันไหนราคาเท่าไหร่อะไรเป็นยังไงจะตามโพสตามแจ้งนะราคานี้ก็คือรับเองที่ร้านที่บ้านนะถ้าจัดส่งก็จะมีค่าบริการจัดส่งนะผมนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะคลิปหน้าจะพาไปดูรุ่นอะไรอย่าลืมฝากติดตามคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย